สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ คลิปที่3องค์ที่30นะครับสำหรับพระที่ส่งประกวดนะครับในงานมูลที่พลังบุญ และองค์ที่ท่านได้ชมนี้เนี่ยก็มีความ สวยงามอีกต้องบอกว่าท่านถ้าใครดูมาเรื่อยๆจะเห็นเลยว่ามีแตกต่างกันอันเหมือนเป๊ะเนี่ยไม่ถึงกับมีนะครับแต่คล้ายๆพอมีนะครับองค์นี้เนื้อนี่ก็จะเรียกว่ามีมวลสารครบนะครับแล้วก็ผิวออกสีเหลืองน้ำว่าน พระก็จะเป็นพระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ ดูบ่อยๆจะจำได้เลยครับนี่บริเวณนี้นะครับใบหน้าเสียมนะครับเกศทะลุซุ้มแบบอะไรครับแบบผ้าซุ้มนะครับ ซุ้มเวลาขึ้นมานะครับก็จะมีการหักมุม นะครับกรอบกระจกลงสัดส่วน Golden Ratio นะครับนี่ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เหลือนะครับ จากนั้นนะครับอกจะผายผอมเล็กน้อย มีร่องสังคติ ซึ่งต้องบอกว่าพระที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็นพระที่ผ่านการตรวจมาตรฐาน PSDA นะครับโดยบริษัท SD Scan ที่ได้มาตรฐาน ISO ทั้งหมดแล้วนะครับที่ออกคลิปนะครับ ฐานเขียงนะครับบริเวณนี้สอบตรงนะครับด้านนี้เฉียง ขึ้นและเชิดเล็กน้อยนะครับโดยพระนะครับมีลักษณะกรอบเส้นด้ายอันนี้ให้เห็นเลยว่าเป็นลักษณะการสร้างพระยุคปลายนะครับเนื้อนะครับเนื้อในขาวปูนประขอยแต่ข้างนอกนะผิว มีผิวออกเหลืองๆนะครับซึ่งหลายคนก็จะบอกว่าเป็นผิวน้ำมันตังอิ้วหรือผิวที่มีลักษณะของ กลุ่มที่เป็นน้ำว่านต่างๆนะครับเห็นไหมครับ บริเวณนี้ไม่ใช่เนื้อเกินนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะกรอบเส้นด้ายนะครับแล้ว จุดตรงนี้นะครับเป็นเกศทะลุซุ้มแบบผ้าซุ้มนะครับ อกนะครับ ร่องสังกติมีไม่ได้ชัดมากแข้งสันครับเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่ ชายจีวรบางนะครับชายจีวรบาง ฐานเขียงนะครับเป็นตามลักษณะก็คือมีร่อง รางน้ำตื้นๆนะครับ วิ่งเส้นวิ่งไปบริเวณนี้นะครับจากนั้นนะครับเชิดขึ้นนะครับเล็กน้อย แล้วเฉียงลงนะครับนี่นะครับ เชิดขึ้นและเฉียงลงนะครับ ขอบค่อนข้างเรียบด้านหลังนะครับมีลักษณะรอยปูไต่เนี่ยพระที่เป็นหนึกแกร่งนะครับจะมีลักษณะนี้นะครับและบางส่วนเป็นลักษณะของผิวสังขยานะครับ พระเนี่ยเราจะเห็นผลึกมันวาวนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนที่มาจากของปูนประข่อย พระลักษณะนี้นะครับจริงๆแล้วผิวเนี่ยก็คือองค์พระเนี่ยมีมวลสารครบนะครับหินดินหยกเขียวซึ่งจริงๆแล้วเล็กนะครับเมื่อกี้บางตำแหน่งเราก็จะเห็นชัดนะครับ เนื้อนะครับก็เวลาส่องดูอย่างเงี้ยครับจะมีลักษณะนะครับ คือจะหนึกนุ่มในลักษณะของพระที่เป็น กำลังสูงแต่ถ้าเกิดเราดูจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นพระกลุ่มที่เนื้อหนึกแกร่งอยู่ดีนะเพราะด้านหลังเราก็เจอรอยปืนไต่นะครับนี่เป็นผงตะไบทองนะครับแล้วก็มีหินดินหยกเขียวนะบางทีดูก็จะมีที่เป็นสีฟ้าพวกนี้คือบางกลุ่มเป็นรัตนชาตินะครับเป็นรัตนชาตินะครับแล้วก็ องค์พระนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็น คราบปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับลอยขึ้นมาเนี่ยถ้าดูเนี่ยเราเห็นแล้วร่อง นะครับร่องสังคตินะครับ แล้วก็นี่เราเจอ ผงตะไบทองบริเวณนี้นะครับ ครับ แล้วก็มีแร่เหล็กนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตรงไหนเจอบริเวณไหนเนี่ยให้ดูนี่คือจุดสังเกตนะครับนี่เห็นมวลสารชัดเจนมากนะครับ บริเวณนี้เป็นผงตะไบทองนะฮะเห็นเป็นเม็ดทองเลยอันนี้เป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับ ถ้าเป็นในมาตรฐานเราเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นกลุ่มเหล็กไหลไพดำนะเพราะว่าจะเป็นลักษณะออกดำนะครับ ถ้าวาวๆก็เป็นกลุ่มเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเรียกแบบนี้นี่ก็คือมาตรฐาน PSCA นะครับ เรียกแบบนี้ตาม มาตรฐานของกลุ่มเรานะครับ นี่ก็เป็นบริเวณผงตะไบทอง ส่วนที่ท่านเห็นเหล่านี้นะจะเป็นกลุ่มที่เป็นรัตนชาตินะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความสวยงาม แต่ว่า ก็จะเห็นเฉพาะส่องกำลังสูง ส่วนขาวๆด้านหลังที่เห็นนี้ก็จะเป็นนะครับผงวิเศษทั้ง5นะครับ เป็นพระสมเด็จหมายเลขที่30นะครับ เราใส่ใจนะครับให้กับทุกองค์เพราะถือว่าทุกท่านนะครับ คือผู้ร่วมอนุรักษ์พระสมเด็จนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครจำพระรหัสของตนเองได้นะครับ ก็ส่งลิงก์ไปให้เขาโหวตนะครับ ส่งคลิปไปให้ดูนะครับ และให้กดไลค์ด้วยดูยอดวิวด้วยนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่เจ้าของพระเลยนะครับ ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ